สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำแรนดอมกันเหมือนเดิมกับหัวข้อ เรื่องโชคดีแบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ เราจะมาดูพลังงานกันนะคะว่าจะมีเรื่องโชคดีแบบที่คุณคาดไม่ถึงนั้นอะไรนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Modern Goddess นะคะ Tarot Card นะคะ มาบอกเล่าถึงความโชคดีแบบที่คุณคาดไม่ถึง แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอดูพลังงานของคุณนะคะ จากไพ่สำรับนี้เนาะ ขอดูพลังงานของคุณนะคะว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ อ่า มาดูกันค่ะ อือหือเห็น เห็น เห็นรูปจากหน้าไพ่แล้วนี่รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมไหมคะ เป็นพลังงานที่บอกเลยนะคะว่าดีมากแบบเวอร์วังอลังการ ช่วงนี้พลังงานของคุณนั้นคุณมีความสุขอยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิด เอ่อ ทรงพลังนะคะ มีพลัง มี power มีแรงบันดาลใจ มีความสุขนะ มีความสุขกับผลงาน มีความสุขกับสิ่งที่คุณคิดที่คุณฝัน การวางแผนชีวิตของคุณนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ทำให้คุณรู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะ วางแผนไปถึงอนาคตของคุณนั้น คุณจะมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคุณ นี่แหละคือตัวของคุณเลยในตอนนี้คุณมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะมีความสุขกับการวางแผนหรือความฝันนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่อย่างน้อยๆคุณก็ได้มีแผนนั้นแล้ว ได้มีเป้าหมายในชีวิตของคุณแล้ว แล้วสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้หรือความคิดของคุณในตอนนี้ ในอนาคตของคุณนั้นคุณจะเป็นใคร คุณจะมีอะไร สิ่งที่คุณคิดนั้นคุณเก็บไว้กับตัวเอง คุณไม่ได้เอาไปโพธนาหรือเอาไปพูดให้คนอื่นฟัง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะบางครั้งเนี่ย การที่คุณจะเอาความฝันอันสูงสุดของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย ถ้าเขาสนับสนุนหรือเชื่อมั่นในตัวคุณหรือให้กำลังใจคุณเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเขาเอ่อเหมือนกับทำลายความหวังนะคะ ในชีวิตเนี่ย มันก็อาจจะ toxic สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิด คุณเก็บเอาไว้ในใจ สิ่งที่คุณจะทำนั่นก็คือการลงมือทำให้มันเกิดผลลัพธ์ จริงๆต้องบอกว่าคุณมีความสุขมากนะ แล้วคุณเป็นผู้หนึ่งที่ได้ตื่นรู้แล้วในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่สนใจนะคะกับคำติฉินนินทาหรือใครจะมองคุณยังไงอะไรยังไง คุณมีความสุขกับการเป็นคุณมากๆเลยในตอนนี้ คุณภูมิใจในตัวเอง นะคะ คุณอาจจะได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์อะไรหลายหลายอย่างในชีวิตของคุณ จนวันนี้คุณเดินอยู่ในเส้นทางสายกลาง แล้วก็เหมือนเปรียบเสมือนผู้หนึ่งนะคะที่ ได้ตื่นรู้กับชีวิตแล้วจริงๆ เพราะไพ่ใบนี้มายืนยันเลยนะคะว่าการที่คุณไม่ทุกข์กับ อะไรที่มันเป็นแวดล้อม สิ่งยั่วยุ หรือคุณสามารถที่จะ ปล่อยวางและไม่ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ก็แล้วแต่นะคะที่จะทำให้คุณเป็นทุกข์เนี่ย คุณสามารถปล่อยวางได้ คุณไม่โกรธ คุณไม่เกลียด คุณเฉยเฉยกับสิ่งยั่วยุได้ นั่นแหละค่ะนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้กับชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวของคุณเอง โฟกัสที่เป้าหมายว่าคุณอยากมาอยู่ตรงจุดไหนของชีวิต แล้วตอนนี้คุณมีกำลังใจ คุณมีแรงพลังมากๆ ที่คุณจะเห็นความสำเร็จของคุณ แล้วเชื่อนะคะว่าตอนนี้คุณอภิรมย์กับชีวิตมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคดีแบบคาดไม่ถึงเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ พลังงานดีเวอร์วังอลังการเลยนะ คุณมีความสุขมากเลยค่ะในชีวิตตอนนี้ อ่า เราไปดูกันนะคะว่า เรื่องโชคดีใดนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอดูตรงนี้นิดนึง มีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีไพ่ อ่า ไพ่ใบนี้ก็คือ คนแก่ถือดาบนะ แล้วก็จะเป็น The Wheel of Fortune เนี่ย ขอดูพลังงานสองใบนี้ก่อนนะ อ่ะ โอเค สองใบนี้ ที่มาบอกเป็นแนวทางเนี่ย คุณเชื่อไหมว่า สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ย บางครั้งเนี่ย มันคือเรื่องอนาคตของคุณเอง ที่คุณได้ปรารถนาที่จะให้ชีวิตของคุณเนี่ย พร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆต้องบอกว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็ว แต่สิ่งที่คุณควรต้องรู้นะคะ ตอนนี้ คุณมีความคิดอะไร คุณมีความฝันอะไร คุณอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จในอนาคตของคุณ ในวัยหนึ่ง ในวัยหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการปล่อยวางจากหน้าที่การงาน คุณจะเกษียณ คำว่าเกษียณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอายุ หกสิบ หกสิบห้า นะคะ คุณจะเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อม นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นคุณ คือเขาเรียกว่าคนเราตอนนี้เนาะ บางครั้งเนี่ยมันจินตนาการไกลตัวนะคะ เช่นสมมติว่าอ่ะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในวัยไหนไม่รู้แหละ แต่คุณบอกว่าในวัยหนึ่งที่คุณเป็นวัยผู้ใหญ่เป็นวัยบั้นปลายชีวิตของคุณแล้ว ที่คุณรู้สึกได้ว่าวัยนั้นคือวัยวัยบั้นปลายเนี่ย คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมในชีวิต คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีความสุข คุณจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสุขของคุณในแบบที่คุณตื่นรู้แล้วนะ ไม่ได้ยึดติดกับความโลภ ไม่ได้ยึดติดกับอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจนเกินไป แต่เป็นความสุขที่คุณพอเพียง ที่คุณรู้อยู่ในใจว่าอะไรคือความสุขของคุณ ในอนาคตนั้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นแน่นอน แล้วคือต้องบอกว่าสิ่งนี้มันคือความหวังในปัจจุบันของคุณ แต่ในอนาคตเราก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะว่าในสิ่งที่เราคาดหวังหรือคาดคิดเนี้ยที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ แต่คลิปนี้มายืนยันให้คุณได้รู้ว่าเรื่องโชคดีนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดนั้น นั่นก็คือเรื่องที่คุณได้จินตนาการถึงอนาคตในบ้านบ้านปลายชีวิตของคุณหรือในวัยหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเกษียณนั่นเองนะคะ อืมอ่ะเรามาดูกันนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีก ขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบจริงๆก็สงสัยนะคะเจ็ดดาบคืออะไรคะ โอเคอ่ะขอขยายหนึ่งใบก็แล้วกันหนึ่งใบได้หรือเปล่าไม่รู้สี่ดาบ ขออีกนิดนึงได้ไหมนะคะอยากรู้อะค่ะแปดเหรียญอ่ะอันเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าในอ่ารู้แล้วว่าเจ็ดดาบคืออะไรนะคะเจ็ดดาบตรงนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะโอเคคำแปลตรงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเอ่ออะไรหรือเปล่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แต่มันคือเรื่องที่คุณเหมือนกับคำว่าเก็บงำคุณวางแผนบางสิ่งบางอย่างของคุณเนี่ยโดยที่ไม่ให้คนอื่นได้รู้คือบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณอยากอยากจะเซอร์ไพรส์ตัวเองอยากจะเซอร์ไพรส์คนรอบๆตัวของคุณอ่ะคนสนิทคนรักอะไรแบบนี้ก็ได้แต่คุณนั้นจะไม่บอกใครนะคะจะไม่บอกคนอื่นก่อนที่ความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงนี่แหละคือความเป็นคุณสิ่งที่คุณปรารถนาก็คือวันหนึ่งนะคะคุณก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรไปจนแก่จนเฒ่าบ่าหมายถึงเออเลขหกแล้วเลขเจ็ดแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็คุณอาจจะเห็นมองเห็นชีวิตของคนอื่นๆที่อยู่ในวัยเขาเรียกว่าบั้นปลายชีวิตแล้วยังต้องเหนื่อยกับการทำงานมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่คุณมองอ่ะคุณเก็บภาพไปหมดเลยแล้วคุณจะจินตนาการเลยว่าเมื่อคุณอายุเท่านี้คุณจะต้องเป็นแบบนี้เมื่อคุณอายุเท่านี้คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องมาแบบนี้แบบนี้คือมันคือจินตนาการของคุณและนี่ก็คือความพร้อมสรรพของคุณที่คุณบอกว่าในวัยหนึ่งเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็คุณจะมีทุกอย่างในแบบที่คุณฝันนะคะนี่ก็คือไพ่ใบนี้หมายถึง สิ่งที่คุณทำการใดก็แล้วแต่ในตอนนี้คุณจะทำมันแบบเงียบๆนะคะ คุณจะรู้ตัวของคุณ คุณจะมีสติกับการใช้ชีวิตมากๆ ไพ่แปดเหรียญบ่งบอกว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำ เดี๋ยวทุกๆความฝันนั้นมันจะสำเร็จสำเร็จเองนะคะ หนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อนนะ ในเมื่อคุณตื่นรู้แล้ว คุณก็จะเข้าใจชีวิตแล้ว คุณจะค่อยๆใจเย็นๆ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่แบบเขาเรียกว่าโอเค อนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่คุณก็จะไม่ทุกข์กับอนาคต แล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ไม่อยู่ใน ความคิดของคุณอยู่แล้วว่าอดีตคุณผ่านอะไรมาบ้าง เพียงแต่ว่าแค่เอามันมาเป็นบทเรียนแค่นั้นเอง อะไรที่สูญเสียไป อะไรที่เกิดอะไรขึ้นเออช่างมัน ไม่ไปอาลัยอาวรณ์ ไม่ไป ล่ำไรนะคะ กับอดีตเนาะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณ ลงมือทำ ตั้งใจทำ เก็บไปสะสมไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคดีที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ย มันเป็นเรื่องอนาคตที่จะเกิดขึ้นในแบบที่คุณเองก็ มันคาดไม่ถึงจริงๆนะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าคุณดูอย่างไพ่ใบนี้นะ คำว่าพร้อมสับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณนั่งอยู่ตรงจุดเนี้ย มันคือความสุข มันคือความพอเพียง มันคือคุณค่า มันถึงคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ คุณยังเป็นคนที่ดู smart นะ ดูดี perfect สมบูรณ์แบบตามวัยของคุณ คุณนึก คุณคิดว่าในวัยหนึ่งเนี่ย คุณจะไม่เป็นคนที่ ในบั้นปลายชีวิตเนี่ย จะไม่เป็นคนที่ดูไร้ค่า คุณไม่รู้แหละว่าคุณมองเห็นอะไรจากใคร มองเห็นอะไรที่เป็นตัวอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณจริงๆ ที่คุณมองเห็นรอบตัวรอบข้างของคุณเนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ยเกิดพลังนะ เกิดความทรงพลังขึ้นมา แล้วมีความสุขกับความฝัน มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วคุณก็ไม่สนโลกด้วยนะคะ ไม่สนใจด้วย เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเองค่ะ Page of Wands The Star นะคะ ราชินีเหรียญ อือหือ แล้วก็ โอเคค่ะ คุณรู้ค่ะ คุณรู้ว่าชีวิตของคุณอะ คุณเชื่อไหมว่า ตั้งแต่อาจจะเป็นตั้งแต่ เด็กๆนะคะ คุณเติบโตมาเนี่ย คุณรู้ว่า คุณมีความสันโดษ คุณเข้ากับใครไม่ค่อยได้ เพราะบางทีเนี่ยความคิดของคุณ วิธีคิดของคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมักจะเกิดความขัดแย้งกับคนรอบๆตัวเสมอ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแปลก แล้วคุณก็ไม่เหมือนใคร เมื่อคุณรู้ตัวของคุณเนี่ยมาตั้งแต่ มาตั้งแต่คุณอายุน้อยๆ มันก็เป็นผลดีกับคุณนะ เช่น การที่คุณจะทำอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ คุณจะทำคนเดียว คิดคนเดียว พิจารณาคนเดียว มันเป็นความคิดที่ละเอียดรอบคอบได้ สามร้อยหกสิบ องศา ในแบบที่คุณจะคิดวางหมากชีวิตของคุณ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ถ้าทำแบบนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุณจะละเอียดรอบคอบมากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่มองการไกลมากๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คือพลังงานของคุณ คือเราเปิดไพ่มาเนี่ย การมองการไกลของคุณก็คือคุณมองว่าในชีวิตหนึ่งในในวัยชราของคุณในบั้นปลายของคุณเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนคนนี้ที่มีพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง หมายถึงความมั่งคั่งนะ หมายถึงความร่ำรวย หมายถึงชีวิตที่มีเพียบพร้อมไม่ลำบากในบั้นปลายชีวิตเนี่ยไพ่ใบนี้คือความร่ำรวย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ นี่คือแผนการของคุณที่ไม่ได้เหมือนคนอื่น อ่ะคนอื่นรอบๆตัวของคุณเนี่ยอาจจะมองว่าความคิดของคุณโอ้อะไรจะขนาดนั้นมันมองไกลไปหรือเปล่ามันเป็นอนาคตที่ไกลไปหรือเปล่า แต่การวางแผนระยะยาว ที่ไม่ใช่เป็นการวางแผนธรรมดานะ แต่เป็นการวางแผนที่มีการลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในบั้นปลายของคุณนะคะ ราชินีเหรียญขึ้นมาเนี่ยบอกว่าคุณจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเป็นแบบเนี้ยคุณจะเป็นเศรษฐี คุณจะมีคุณจะมีแบบความชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองในวัยหนึ่งของคุณนั้น คุณจะสุขสบาย บางครั้งเนี่ยคือคนเราเนาะบางทีเนี่ยมันบางทีวางแผนในระยะยาวๆไว้ บางทีก็ไม่คาดคิดหรอกนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าเออมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า มันจะเป็นความจริงได้หรือเปล่า แต่ถ้าใครที่อยู่ใน energy นี้ คลิปนี้ยืนยันให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านะคะ คุณมันเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะสำเร็จได้ขนาดนี้นะคะ นี่คือความร่ำรวยเนาะอ่ะ <coughs> มีอะไรอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมอีกคะในคลิปนี้ ในความโชคดีแบบไม่คาดคิดของคุณ อู้หู นี่คือไพ่ The Emperor นะ ไพ่ใหญ่อะไพ่ใหญ่ ไพ่ ตำแหน่งสูงสุดเลย มันคือความฝันของคุณไหม มันมีไพ่แห่งความสำเร็จเกิดขึ้นพร้อมกับไพ่เด็กขึ้นมาตลอดเลย อันนี้ก็ไพ่เด็ก อันนี้ก็ไพ่เด็กนะคะ เออ จริงๆนะ คุณมีอะไรตั้งแต่วัยเด็กมันคือความฝันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไพ่หกดาบ The High Priestess นะคะ เอาละ คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าความโชคดีของคุณที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ย จริงๆคุณได้วางแผนมันมาตั้งแต่คุณอายุน้อยๆละ สมมุตินะคะว่าตอนที่คุณเด็กๆเนี่ย คุณอาจจะเห็นผู้ใหญ่บางคนนิสัยแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้ทำแบบนี้ ผลลัพธ์เขาจะเป็นแบบนี้ มันเหมือนคุณ คือไพ่ The High Priestess เป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่แบบ เรียกว่ามีสติปัญญาไหวพริบดีเกินวัยนะ ความคิดเนี่ยเกินวัย เพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะเห็นตัวอย่างจากผู้ใหญ่บางคน แล้วคุณอาจจะมีไอดอลของคุณว่าเออเนี่ย ถ้าคุณเติบโตขึ้น คุณจะเป็นเหมือนคนนี้ คุณจะใช้ชีวิตแบบนี้ แต่คุณจะไม่เอาชีวิต ที่เป็นความยากลำบากแบบนี้ มันเกิดการเปรียบเทียบ แล้วคุณสามารถที่จะซึมซับ ตัวอย่างนั้นอะรอบๆตัวของคุณที่คุณได้เห็นอะมาวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นคำว่าไพ่ The Emperor เนี่ยบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคือวันหนึ่งคุณจะต้องเติบโต และคุณจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องมียศมีตำแหน่ง คุณจะต้อง มีคนที่ศรัทธาคุณ คุณจะต้องมีคนเคารพคุณ คุณจะต้องมีเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มันเป็นเรื่องที่ มันคือพลังนะ อ่า เหมือน เหมือนภูเขาไฟไหม มันคือพลังที่อยู่ในเนี้ย อยู่ในภูเขาไฟเนี่ย มันมีเป็นพลังของคุณเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆละ คุณชอบเรียนรู้ คุณชอบทดลอง คุณชอบความแปลกใหม่ในชีวิตเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่หกดาบก็เลยมาบอกว่า คุณเนี่ยมีการวางแผน หรือมีความคิดแบบเนี้ยที่จะเป็นใหญ่เป็นโต มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยเนี่ยมาตั้งแต่คุณอายุน้อยๆแล้ว แล้วคุณใช้เวลานะคะ หาประสบการณ์ค่อยๆเรียนรู้พรสวรรค์ในตัวของคุณ บางทีคุณอาจจะ อ่า เหมือนกับ เรียกว่า คือความมั่งคั่งเนี่ยบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากการทำงานอย่างเดียว คุณอาจจะมีงานประจำที่ทำและมั่นคงมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่มั่นคงอ่ะแต่คุณก็ยังมองหา งานพิเศษ เกิดจากพรสวรรค์ของคุณความรู้ความสามารถของคุณอีกด้านหนึ่งอะไรก็ได้นะที่เกี่ยวกับพรสวรรค์อันพิเศษของคุณนะคะนั่นแหละค่ะคุณจะใช้ประสิทธิภาพในตัวของคุณเนี่ยอย่างเต็มเปี่ยมเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณ ไม่คาดคิดนั่นก็คือความสำเร็จอันสูงสุดที่คุณได้ตั้งปณิธานเอาไว้นั่นเองนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมอีกคะ ความเป็นตัวคุณเนาะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมคะ อืม การเป็นคุณเนี่ยเนาะการที่จะเป็นคุณตั้งแต่ในอดีตมาก่อนที่คุณจะมีความทรงพลังแล้วก็ ก่อนที่คุณจะรู้สึกว่าคุณต้อง อภิรมย์คือมีความสุขและมีความมั่งคั่งและร่ำรวยในชีวิตของคุณก่อนที่คุณจะตื่นรู้เนี่ย สิบดาบ คุณผ่าน รอยแผลมาเยอะ ล้มเหลวในชีวิตมาเยอะ บางทีก็แทบจะเอาตัวไม่รอดเลยนะ คือต้องสุ่มต้องเสี่ยง ต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้าทำ ต้องกล้าคิด ต้องกล้าลงมือทำ ต้องกล้าที่จะทดลองทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ คือบางทีเนี่ย การพูดการบอกต่อหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ลงมือทำเองเนี่ย คุณจะไม่เข้าใจมัน ก็ไม่แปลกที่คุณจะเป็นผู้ตื่นรู้ เพราะ บางครั้งในชีวิตของคุณเนี่ย คุณไม่ได้ใช้หลักการ หลักการคืออะไรคะ หลักการก็คือบางทีเนี่ย อ่า เขามี เอ่อ อะไร สมมติว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณก็ไปดูว่า เออ วิธีทำมันเป็นอย่างไร คือมันมีหลักการของมัน แต่คุณรู้สึกว่าจะใช้หลักการอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ นะคะ ต้องลงมือทำ ต้องทดลองทำ บางครั้งหลักการนั้นมันใช้ไม่ได้ ในขณะที่คุณ เออ ก็ลองดูอะ ลองหลักการดู หลักการนั้นมันดีใช่ไหม อ่ะ ลองเอามาทำดู แล้วปรากฏว่าหลักการนั้นมันก็ใช้ไม่ได้กับคุณ เมื่อใช้ไม่ได้มันก็เกิดความล้มเหลว ทีนี้คุณก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า เออ แล้วคุณจะต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ คุณก็พยายามที่จะคิดหาวิธีหาหนทางที่จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ก็ไม่แปลกที่คุณจะล้มเหลวหลายๆครั้งนะคะ ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาหลายๆครั้ง คือคนเราเนี่ย คือต้องบอกตรงๆนะว่า กว่าที่คนคนหนึ่งจะตื่นรู้ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย จริงๆชีวิตเนี่ยมันผ่านมาเยอะ ผ่านการลงมือทำมาเยอะ บางทีอ่านแค่หนังสือ อ่านแค่ตำรับตำราเดียวอย่างเดียวเนี่ย บางทีมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตจริงๆ ให้คุณต้องรับมือจริงๆ หรือการแก้ปัญหาจริงๆเนี่ย หรือมีผลกระทบกับชีวิตจริงๆเนี่ย บางครั้งการอ่านอย่างเดียว การ เอ่อ ทำอะไรแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเดียการภาวนาหรือการอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เอ่อ ตัวของเราเองเนี่ยนะคะ หรือคุณเนี่ยตื่นรู้ได้ จริงๆ คือต้องใช้ประสบการณ์จริงๆอะ ความล้มเหลวจริงๆอะ ถึงจะทำให้ตัวเองตื่นรู้ได้ เพราะฉะนั้นคุณเลยเป็นคนที่เก็บงำดีกว่า มีอะไรก็เก็บ มีอะไรก็อย่าเพิ่งไปพูด อย่าเพิ่งไปอะไรเลย หรือบางทีเนี่ย พอคุณพูดเสนอไอเดียดีๆอะไรออกไปเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็เกิดการหักหลัง เอาไอเดียของคุณไป ไปทำซะ ไป เออ เอา คุณมีไอเดียอะไรออกมา อ่ะ คนอื่นเนี่ยอาจจะเอาไอเดียคุณไปเสนอเจ้านายนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย มันเกิดถูกการหักหลังตลอดเลยนะคะ นี่แหละคือตัวของคุณ เมื่อคุณผ่าน อุ้ย มันเหมือนไพ่ต่อกันเลยอะ คุณดูนะ จริงนะเนี่ย มันคล้ายๆไพ่จะต่อกันเลยนะ อ่ะ เป็น เป็นอะไรที่คล้ายๆเหมือนไพ่ต่อกันมาเลย แต่ว่าโดยความเป็นคุณนะ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะ ผิดหวัง มีอุปสรรคใหญ่สักแค่ไหน คุณก็สามารถลุกขึ้น แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร คุณสามารถที่จะไปต่อกับชีวิตได้ ไม่เป็นไร ลุกขึ้นได้เสมอ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ เจ็บมาเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้นะ คุณนะคะ ไม่เคยยอมแพ้จริงๆ รอจังหวะบางครั้งนะ คือต้องบอกว่า อ่ะ สิ่งที่ล้มเหลวเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ไม่รู้จักรอคอย บางทีในช่วงขณะที่เราวัยรุ่น มีไฟเต็มเปี่ยมเต็มที่ พอคิดอะไรได้ก็ลงมือทำเลยนะคะ บางทีก็ขาดการพิจารณา ขาด ขาดการรอคอย รอโอกาส แล้วก็รอจังหวะดีๆ บางทีก็อย่างนี้แหละค่ะ โน้ตชีวิตมันก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้ แต่ตอนนี้คุณเนี่ยมีประสบการณ์แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แต่คุณรอจังหวะ คุณรอโอกาส เขาเรียกว่าช้าๆได้พระเล่มงาม เนาะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆมาเนี่ยคุณสังเกตไหมว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่คุณใจเย็น รู้จักอดทน รอคอยเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะทุกครั้งในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องโชคดีที่คุณไม่คาดคิดนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่เอ่อมันเอ่อคือเรื่องไม่คาดคิดใช่ไหมเมื่อกี้ topic ของเราเนาะ เรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดเนี่ย มันก็คือความสุขสบายในชีวิตของคุณในอนาคต ซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิด คุณอาจจะรู้สึกว่าเอาแค่พอเพียง แค่ไม่ให้ตัวเองลำบากนะคะ มีชีวิตที่เรียบง่ายสงบสงบแต่การลงมือทำของคุณในแบบความฝันของคุณในแบบเป้าหมายของคุณนั้น มันส่งผลให้คุณเป็นไพ่ใบนี้ คุณชอบไหม ไพ่ใบนี้คือความร่ำรวย ความมั่งคั่ง มันเกินกว่าที่คุณ ที่คุณคาดหวังไว้อะสมมตินะ สมมติว่าในบั้นปลายของคุณเนี่ย หรือในวัยหนึ่งของคุณเนี่ย วัยที่คุณเกษียณเนี่ย คุณอยากจะมีเงินเก็บสัก ห้าล้านบาท หรือ สิบล้านบาทก็ได้ แต่เผอิญว่าคุณโชคดี คุณทำตามแผนของคุณ คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณแบบเหมือนกับไม่ใจร้อน คุณแบบ เออ เหมือนอะไรเดีย คือแบบไม่ย่อท้ออะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้อะ รู้แค่ว่าคุณต้องลงมือทำ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบ คุณอยากจะมีเงินเก็บ สิบล้านใช่ไหม แต่เผอิญว่าคุณมีสักร้อยล้านแบบเนี้ย เนี่ยมันคือความโชคดีแบบที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ อ่ะ ขอสรุปให้คุณอีกสามใบนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่พุทธานุภาพให้คุณด้วยนะ อ่ะ ขอสามใบนะคะ ได้ไพ่ชาริออต โอ้ มีการเดินทางนะ อยากไปไหนก็ได้ไปนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม มีความสุขในชีวิต คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้เขาเรียกว่า ไม่มีอะไรเนี่ยมาแบบมาหยุดยั้งความมุ่งมั่น ความปรารถนาของคุณได้เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ลุย คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย ต่อให้คุณ คือเขาเรียกว่า อ่า เหมือนกับบางครั้ง ชีวิตมันไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะทำได้ คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตต่อโชคชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นในไพ่ห้าดาบบ่งบอกว่าการแข่งขันทุกๆการแข่งขันของคุณนะคะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะเป็นผู้ชนะอย่างสง่างาม ไม่มีใคร เอาชนะคุณได้ และสิ่งที่คุณจะได้นะคะ นั่นก็คือเก้าถ้วยคืออะไรรู้ไหมคะ ความสุข ความสำเร็จ รางวัลชีวิต คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ใครจะมองคุณยังไง คุณไม่สนใจ แค่คุณไม่ได้ไปทำให้ผู้อื่นลำบาก แต่ความสุขนั้นเป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่แหละคือเรื่องไม่คาดคิดในชีวิตของคุณนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำมี กำลังมีพลังฮึกเหิมอยู่ในตอนนี้ ลงมือทำค่ะ อ่ะ ขอเปิดไพ่พุทธานุภาพให้คุณหนึ่งใบนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ บทสวดทรัพย์ของหลวงพ่อปานนะคะ เอาละ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่พุทธานุภาพของหลวงพ่อปานนะคะ ที่จะช่วยเสริมทรัพย์ เสริมบุญ เสริมบารมี เสริมความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณฝันใฝ่ฝันนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จ ให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย ให้คุณมีทรัพย์ในแบบที่คุณปรารถนานะคะ ประสบความสำเร็จ อ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะแคปก็แคปได้นะ นะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะคะ